สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Technix Thailand ครับวันนี้เรามีโอกาสอยู่ที่ Technix ญี่ปุ่น ผมมาฝึกงานครับประมาณ10 กว่าวันที่ Technix นี่นะ มาเหมือนเป็นช่างมาเป็นพนักงานหนึ่งคนเลย ค่อนข้างเหนื่อยและลำบากเหมือนกันนะครับผมคนญี่ปุ่นทำงานได้ถือว่าโหดมากๆเลยทุกวินาทีมีค่า จริงๆ <laughs> ก็ เหนื่อยครับโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู ก่อนนะครับผมว่า Technix เป็นยังไงบ้างที่ญี่ปุ่นนะครับผมที่อยู่ด้านหลังนี้ก็คือตึก ของ Technix ด้านฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง maintenance นะครับผมการทำโช้คต่างๆ ไนตรอนจะถูกประกอบที่นี่ของทั่วเอเชียเลยนะ แล้วก็การ maintenance นะครับผมการ modify อะไรต่างๆ จะอยู่ในนี้หมดเลย จะมีพนักงานประมาณ 30 คนนะครับผม อันนี้คือตึกของ นี่นะครับ คือตึกของ maintenance ครับ ตอนเย็นมาก็จะมีรถมาจอดเทียบตรงนี้ แล้วก็เอาของทุกอย่างออกไปนะครับผมโอ้วันหนึ่งเยอะมากเลยเป็นคันรถนะสำหรับการทำโช้คของเขานะครับผม แล้วก็ตึกที่อยู่ก็คือจะอยู่ที่ตึกนี้ นะครับ ก็คือจะเป็นพวกทีมงาน display ด้านบนเป็นห้องประชุม แล้วก็จะมีห้องที่ให้ซ่อมรถ เดี๋ยวผมพาไปดูช่องที่ซ่อมรถก่อนนะครับ ญี่ปุ่นกฎหมายเขา ค่อนข้างเยอะไม่เหมือนบ้านเรานะครับ เมื่อวานผมถ่ายไปแล้วหนึ่งรอบ แต่ว่าวันนี้ผมต้องมาถ่ายใหม่แก้ใหม่ทั้งหมด เพราะว่าลองเอา footage ให้กับเขาดูแล้วเขาบอกว่าหลายอย่างลงไม่ได้นะครับ อย่างเช่นข้างในห้อง maintenance อะไรต่างๆ เนี่ย ลงไม่ได้นะครับผมเป็นความลับของเขา ว่ามันจะมีลูกค้าคนนี้ได้คนนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากให้บอกนะครับผมแล้วก็รถต่างๆที่เป็นรถของลูกค้าที่มาจอดไว้ ก็ให้ชมไม่ได้ แต่ผมจะให้ชมก่อนว่าการขึ้นไปเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นลิฟต์เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปแล้วเอาลิฟต์ขึ้นไปด้านบน นะครับแล้วก็มันจะเป็นห้องให้ maintenance ของมอเตอร์ไซค์ต่างๆ อยู่ด้านบนนะครับ มีรถมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งถนนแล้วก็วิบาก ตัวเด็ดๆ ทั้งนั้นเลย ตัวเด็ดๆ อยากพาชมมากเลย แต่ว่า พาชมไม่ได้ต้องขออนุญาตเจ้าของก่อนนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราพาจะไปดูตัว รถมอเตอร์ไซค์ของ Technix นะครับผมตัวนี้โชว์ได้เพราะว่าเขาซื้อมาเอาไว้ demo เยอะมาก แต่อยู่อีกโกดังหนึ่งจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมจะพาเขาไปเที่ยวคร่าวๆว่าเขามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างจาก Technix ไปดูกัน เริ่มต้นเมื่อเข้ามานะครับสำหรับลูกค้าถ้า มี request อะไรต่างๆ ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมี consult อยู่ตรงนี้นะครับ ว่าอยากทำอะไรอยาก custom รถอะไรทำยังไงประเภทไหนมีปัญหายังไง ก็สามารถปรึกษาได้ที่นี่ เพราะว่าพนักงานทั้งหมดจะอยู่ที่นี่ นะครับ เยอะมากนั่งกันอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านหลังเข้าไปด้านหลังก็จะกลายเป็นอู่ maintenance นะครับ ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะ ครับ แล้วก็ตรงนี้คือ Product ของ Technix ต่างๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับกับ Product แรกก็คือผลิตภัณฑ์จาก SKF ต่างๆ ที่นี่ก็จะเป็น Authorized Importer ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมาย อย่างเช่นตัวนี้ก็จะให้เห็นนะครับว่าอ๋อถ้าใช้ SKF Seal ตัว Low Friction ต่างๆ ตัวสีเขียวหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ มีของตัวด้านในของตัวโช้คด้วย SKF Seal นะครับ ตัวนี้ Seal Head Unit ครับ Dust Seal Bumper ต่างๆ จะมาจาก SKF นะครับ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดคือตัว Dual Compound ตัวนี้ที่เมืองไทยก็เริ่มมีขายแล้วนะ จะดีกว่าทนกว่าลื่นกว่านะครับ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็พวก bearing ต่างๆ จาก SKF ต่อมาคือด้านล้อครับ ล้อก็จะเปลี่ยนล้อเดิมให้ทนและเบาขึ้นด้วย TGR Racing Wheel ตัวนี้ตัวขอบนะครับผมก็จะเป็นของญี่ปุ่นแท้คือ DID Dirt Star ส่วนด้าน ตัวฮับก็จะเป็นของ Technix ครับ มีหลายสี หลายขนาดให้คุณเลือก แล้วก็ทุกอย่างจะเป็น handmade โดยใช้คนทั้งนั้นเลย ไม่ได้ใช้เครื่องจักร ค่อยๆขึ้นนะครับผมตรงมากแม่นยำมาก ส่วนด้านตัวน้ำมันโช้คนะครับ ก็จะเป็นสูตรของ TGR โดยเฉพาะ บ้านเรา ใช้อยู่แต่ว่าไม่สามารถจำหน่ายได้ นะครับ เนื่องจากต้องจดคุณภาพก่อนที่จะนำเข้า นะครับ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยของ TGR มีตั้งแต่ 20W 15W ใช่ไหมครับ อันนี้ Fork Oil นะ 7.5 15W นะครับ แล้วก็ ตัวโช้คจะเป็นอีกตัวหนึ่ง จะเป็น 2 สีแบบนี้ ผลิตภัณฑ์น้ำมันจาก TGR สูตรพิเศษจากที่นี่ ที่ Technix Thailand ก็ใช้น้ำมันตัวนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ แยกเอาไว้ขายแบบนี้เฉย ต่อมาคือตัว Trick นะครับ ตัวนี้ขายดีมากในบ้านเรา เพราะว่าทำให้รถเดิมๆกลายเป็นรถแข่งได้ โดยใช้ตลับไส้ใน ของ Trick ตัวนี้ นะครับ งานสวยมาก Trick ความคิดนะครับ ก็จะเป็น Honda CF 3 250L 13ถึง20 แต่จริงๆแล้วบ้านเราคือ 300L นะ ที่นี่ไม่มีรถ 300 นะครับ เพราะว่ากฎหมาย ไม่เหมือนกัน ก็ตัวนี้จะเป็น competition kit จะได้ทั้ง compression นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว rebound compression จะอยู่ด้านล่าง นะครับ ปรับได้ ราคาตอนนี้ราคาพิเศษมากเลยสนใจ inbox มาเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมา reopening ใหม่ ส่วนตัวนี้เป็นตัว fun kit จะมีอยู่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งใช้ตัวสปริงเดิม นะครับราคาก็ประหยัดลงมา เดี๋ยวต่อมาไปดูผลิตภัณฑ์อื่นกันครับ แน่นอนว่า Nitron ในเอเชียทุก อันจะถูก handmade โดยญี่ปุ่นจากที่นี่ นะครับ ทั่วเอเชียเลยจะผลิตที่นี่ทั้งหมดจะเป็น Japan Quality นะครับ สวยมากมาย ตัวนี้จะเป็นพวก mono นะ จะใหญ่กว่า จะมีโช้คต้นเดียวนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้จะเป็น preload นะครับ Hydraulic preload แล้วก็มี sub tank อยู่นี้ ผมก็จะได้เรียนรู้วิธีการประกอบด้วยครับ ก็จะได้ประกอบซ่อม maintenance ทุกอย่าง ที่สามารถประเทศไทยสามารถทำได้ไม่ต้องส่งมาที่ญี่ปุ่น นะครับ ส่วนตัวนี้เห็นเยอะมากมาย เป็นตัว mono ไอตัว twin นะครับ ตัว twin ตัวนี้ไม่มี sub tank แต่ข้างบนจะเป็นแก๊สนะ ครับ ตัวนี้จะเห็นเยอะในตาม X-Max Forza นะครับ ต่างๆ Nitron แล้วก็พวกรถเล็กครับ พวก MSX ต่างๆ มี sub tank ด้วย ครับพรีเมียมมาก แล้วก็สีพิเศษพิเศษนะครับเวอร์เวอร์ ตัวนี้ถ้าดูไม่ผิดตัวนี้จะเป็นของพวก Triumph นะ ถ้าเป็นสีแบบนี้นะครับ Triumph รถอังกฤษ แล้วพวกนี้เป็น Limited Edition อะไรต่างๆ โค้ดตัวนี้น่าจะเห็นอยู่ใน Over Nitron ใช่ไหม แต่ไม่ใช่สปริงสีนี้นะครับ มันด้านเปลือกภายนอกจะเป็น Kashima Coat ครับ จะแพงกว่าเยอะเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดพิเศษเนี่ย Kashima Coat ต่างๆ อ๋อ ตัวนี้เป็น DLC นะครับ Diamond Like Coating Premium ของตัว Nitron Limited ต่างๆ เยอะแยะมากมาย ต่อมาคือ Xtric ครับ Xtric จากเยอรมนี เขาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายในญี่ปุ่น ถ้าเห็นรถแข่งต่างๆในรายการใหญ่ๆ รถแชมป์ต่างๆ ก็จะใช้แต่ตัว Xtric Triple Cam ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เราเห็นกันบ่อยครับตัว Tech 5.2 นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเพราะว่ามี Sub Tank 3 way adjust ตอนนี้ราคาพิเศษ ติดต่อได้ มีแล้วที่เมืองไทยนะ ตอนนี้ เกือบหมดแล้วครับ สินค้าชิปปิ้งล็อตแรกขายดีมาก อยู่ที่นี่ก็ประมาณ100,000 เยน ราคาพอๆกับเมืองไทยเลย 3.1 1.1 นะครับ ต่อมาคือระบบ ช่วงหน้าของโช้คหน้า รถแข่งต่างๆจาก Nitron ครับ ก็จะมีระบบ cartridge kit เหมือนกัน แต่ราคาแตกต่างกับ TGR เยอะนะ เพราะว่าอันนี้เป็นของอังกฤษ นะครับ พอใส่เข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บก็สามารถเป็นรถแข่งได้ปรับตาม ความต้องการของลูกค้าน้ำหนักเท่าไหร่รถรุ่นอะไร นะครับ สามารถ setting ได้หมด ขับขี่แบบไหน บางคนขับขี่แบบ touring บางคนขับขี่แบบสนาม การ setting จะไม่เหมือนกัน นะ cartridge มีเยอะแยะมากมาย นะครับหลายคนที่รู้จัก Nitron ก็นึกว่ามันจะทำแต่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวหรือเปล่า จริงๆแล้ว Nitron มีชื่อเสียงมากในฝั่งยุโรปคือการทำ โช้ครถแข่งรถยนต์นะครับ อันนี้คือโช้ครถยนต์ของรถแข่ง จาก Nitron มี sub tank นะครับ แล้วก็ปรับได้ทั้ง High Compression Low Compression ต่างๆ นะครับ พรีเมียมมากๆ ต่อมาที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ การบริการพิเศษจาก Technix ครับ ก็คือการเพิ่มสมรรถนะของโช้คหน้ารถแข่ง โดยการเคลือบ Black Kashima Coating นะครับ ถ้าคุณรู้จัก Kashima คุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็น สิ่งที่ทนแล้วก็ลื่นนะครับ มีอยู่ 3 สี ก็ coating ได้ แต่ต้องส่งมาที่ญี่ปุ่นหมดนะ แล้วก็ Inner Tube ครับ Coating ตรงนี้ถ้าขี่รถวิบาก ขี่รถ แข่งนะครับ คุณจะรู้ว่าเดิมๆเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันโดน นะครับ มันโดนหินโดนอะไรต่างๆมันจะทำให้โช้ครั่ว แต่ที่นี่สามารถซ่อมผิวได้แล้วก็เคลือบใหม่ แต่ราคาไม่ถูกนะครับ 38,000 35,000 ต่อข้างนะ ต่อข้าง แต่ลื่นมากๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น DLC ครับ Diamond Like Carbon Coating ครับ จะลื่นแล้วก็ทนกว่าเดิม ครับแล้วก็การ rewound การจูนต่างๆจาก Technix จากโช้คเดิมๆให้มาใส่ตัวปรับนะครับ compression high กับ low ตรงนี้ก็ทำได้ นะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ ของ Technix TGR นะครับ Duo แล้วก็จะมีนะครับ เป็น Advanced Kit ของรถญี่ปุ่นต่างๆนะครับ TASE Technic Review Technic Advanced Smart Cartridge นะครับ ก็รถแปลกๆอะไรต่างๆฝั่งญี่ปุ่นที่ให้โช้คมาสามารถ ทำมาเป็นรถแข่งได้ สปริงทุกอย่างของไนตรอนอยู่นี่หมดเลย นี่คือด้านล้อต่างๆนะครับเขาจะมีแผนกทำล้ออย่างเดียวเลยของ TGR จะเป็น custom ครับทำมือ Handmade Japanese Handmade ทุกล้อที่นี่ นะครับ ก็จะถูกทำโดยช่างญี่ปุ่นจากที่นี่หมด เคาน์เตอร์ แผนกล้อ ครับวันนี้ก็เอามาให้ดูว่า Technix มีผลิตภัณฑ์อะไรแล้วก็หน้าตาของบริษัทเป็นยังไงนะครับผมยิ่งใหญ่พนักงานเยอะก็ตามสไตล์ญี่ปุ่นจะไม่ค่อยพื้นที่จะไม่ค่อยกว้างมากจะเดินสวนกันไปสวนกันมานะครับผมแล้วก็การถ่ายทำถ่ายได้บ้างถ่ายไม่ได้บ้างแต่ว่าตรงนี้ถ่ายได้ก็เลยเอามาให้ทุกคนดูนะครับผมด้านบน ก็จะเป็น maintenance เอารถมาเป็นคันอย่างที่บอกส่วนด้านหลังก็จะเป็นศูนย์ Service Center นะครับตรงนั้นก็ถ่ายไม่ได้ โอเคก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่นี่ train ที่นี่อีก10วัน คนไทยจะได้ไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอว่าต้องรอช่างญี่ปุ่นบินไปเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็เรียน เรื่อยๆอันนี้เป็น ผมเรียนมาประมาณ3ปีละกับ Technix นะครับผมเจอตลอดเวลา นะครับว่าเดือนละครั้งมา3ปีละตอนนี้ต้องมาเรียนรู้ด้านลึกที่สุด ก็เลยต้องมาที่ญี่ปุ่น นะครับผมลากันไปก่อนครับเดี๋ยวดูคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยว ไปดูรถของ Technix กันว่าเขาโมอะไรไปบ้างใช้อะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคลิปหน้าลากันไปก่อนครับชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับโช้คอัพมอเตอร์ไซค์ที่คุณรักแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ